คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ตามสัญญาครับวันนี้เซียนศรีสะเกษท่านจะมาวางแนวทางนะครับในงวดวันที่ 16 มีนากันนะครับผมนะครับตอนนี้ก็อยู่นอกสถานที่นะครับผมนะครับลมค่อนข้างสีแห้งด้วยพี่น้องนะครับแดดก็แรงด้วยแล้วก็ลมก็แรงด้วยนะครับ เอาบรรยากาศข้างนอกนะครับผมนะครับสำหรับ FC นะครับผมนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับถ้าท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้น้ำแน่นะครับเด้อนะครับผมนะครับอยากให้ท่านผู้ชมนะครับรับชมคลิปของเรานะครับทุกๆคลิปด้วยนะครับเพราะว่าจะได้เปิดการมองเห็นนะครับเด้อนะครับสำหรับทีมงานเราทุกช่องนะครับ เสียงลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับเราอยู่ด้านนอกนะครับผมนะครับสำหรับแนวทางของงวดวันที่ 16 มีนาคมนะครับ2565 นะครับโอ้ลมแห้งครับพี่น้อง เราปลูกเลยครับผมนะครับ แป๊บนึงนะพี่น้องเดี๋ยวโทรหาเซียนศรีสะเกษก่อนว่าเพิ่นจะสะดวกรับสายบ่นะครับ สำหรับแนวทางเซียนศรีสะเกษนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับท่านก็ให้เข้านะครับเข้าวิ่งนะครับล่างแล้วก็จับคู่บนนะครับ
สวัสดีครับแอด
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาต
ครับ
บันทึกเทปนะครับบันทึกเสียงนะครับผมเซียนศรีสะเกษ
ครับได้ครับได้
นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเท่าความก่อนนะครับเนาะนะครับ
ได้ยินเสียงลมครับอยู่ไหนเอ่ยนี่
โอ้อยู่ข้างทุ่งเลยครับ อยู่สวนครับลมแห้งบ่ครับนี่
ได้ยินเสียงลมปุ๊บปุ๊บ
โอ้ลมแห้งเติบอยู่ครับเพราะว่า ขออภัยด้วยครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาของเซียนศรีสะเกษนะครับท่านก็ให้นะครับนี่คือสถิติเก่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเซียนศรีสะเกษครับลมมันแห้งจะหน่อย
ครับครับเข้าในรถดิเข้าในรถได้ไหม
ครับ เอานี่เลยครับผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับเซียนศรีสะเกษนะครับท่านให้แนวทางมานะครับในงวดวันที่ ผ่านมานะครับท่านให้วิ่งนะครับเห็นบ่ครับวิ่งนี่คือกระดาษเก่าใบเดิมเด้อนะครับกระดาษเก่าใบเดิมนี่คือสถิติเก่านะครับท่านให้ล่างมาวิ่งล่างมา0นะครับแล้วก็จับคู่ให้ท่านให้05แต่05นี้ไปออกบนนะครับผมนะครับก็ยังเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่ตามเซียนศรีสะเกษอยู่นะครับขออภัยเด้อครับพี่น้องลมมันแห้งครับ ครับผมครับเซียนศรีสะเกษครับผมสบายดีบ่เนาะครับมี FC เพิ่นถามหาหลายครับ
โอ้สบายดีครับสบายดี
ครับงวดนี้ก็สิมาล่างคือเก่าบ่ครับล่างเป็นล่างบนเป็นบนคือเก่าบ่ครับ
กำลัง ครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างที่เก่าครับ
นะครับ
งวดที่แล้วบนหนาพลาดเป็นล่างเลยเอาเป็นบนเลย
ยังว่าโอ้แต่ก็ยังเขาเลขวิ่งอยู่ครับสำหรับวิ่งนี่ก็เขาล่างอยู่ครับเขาศูนย์อยู่แล้วก็จับคู่นี่ให้ถูกอยู่ครับแต่ว่า
ครับ
ก็ไปอยู่ล่างเนาะ05นี่ไปอยู่บนนะครับคันให้06ครับคัน
ครับแม่น ให้เอา FC แก้มือใหม่แก้มือใหม่เลขบ่หลายตัวดอก
คือเก่าเนาะทั้งล่างก็ยังล่างบนก็ยังบนคือเก่า
ครับบนก็เป็นบนล่างเป็นล่างเหมือนเดิมครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับเตรียมปากกาและสมุดจดเลยนะครับ ตัวใดเนาะครับสำหรับบนนะครับ บน
แอดพร้อมแล้วบอก
ครับพร้อมแล้วครับผมนะครับให้วิ่งเขียนเข้าไป
บนวิ่ง5ตัวเดียว
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนก็ได้ครับเด้อ วิ่ง นะครับ วิ่ง5ตัวเดียวครับผม
จับคู่3ตัวครับ
3ตัวตัวใดเนาะครับ
3 5 2
3 5 2ครับ
ตัว อีกตัวหนึ่งก็5 5 2 5 3
จับคู่2ตัวนี้52 53ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
52แล้วก็53นะครับ
ตัวกันงวดนี้แอดให้กันไป50
ครับ กัน50
ครับ
กัน50เด้อครับผม ครับ โอเคครับสำหรับวิ่งของเซสเกตนะครับท่านให้วิ่ง5มานะครับ5บนมาแล้วก็3ตัวท่านให้มา1หางคือ3 5 2นะครับจับคู่2ตัว52 53กัน50นะครับเดี๋ยวมาดูล่างกันว่าท่านจะให้ตัวไหนอย่างไรครับผมสำหรับล่างนะครับผม
ล่างวิ่ง9ตัวเดียว
ล่างวิ่ง9วิ่ง9ครับผมจับคู่2ตัวล่าง
จับคู่93 94
9 3และ9 4
กัน91
กัน9 1
วงกลมไปที่93
วงกลมไปที่93นะครับขออนุญาตนะครับ วงกลมไปที่93ครับสำหรับบนแล้วครับมีตัวเน้นไปที่ตัวไหนไหมครับ
บนกันวงกลมไปที่52
วงกลมไปที่52ตัวเน้นเลยนะครับ นะครับสำหรับแนวทางของเซสเกตนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเอมินจะโชว์ให้แป๊บหนึ่งเด้อ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตโชว์นะครับเซสเกตครับขออนุญาตโชว์ให้ FC ดูก่อน
ครับครับครับ
นะครับ แคปเลยเด้อครับพี่น้องนะครับแคปได้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สะดวกแคปก็แคปเลยเด้อนะครับ ชัดบ่เนาะพี่น้องลมมันก็แห้ง แคปเลยครับผมแคปได้เลยเด้อนะครับ แคปทันนะครับเนาะ แต่เดี๋ยวลงเบอร์โทรของเซสเกตให้นะครับเบอร์โทรยังอยู่เบอร์เก่าบ่ครับ
ตัวเดิมเดิมครับตัวเดิมเดิม
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนเบอร์โทรให้ไปพร้อมเลยสำหรับท่านใดที่อยากจะได้รัฐบาลลาวนะครับ098นะครับ278 6756นะครับเบอร์โทรเด้อนี่ครับนี่คือเบอร์โทรของเซียนศรีสะเกษนะครับ สำหรับ5นี่มีความมั่นใจขนาดใดครับสำหรับ5บนนะครับจะอยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบครับเป็นมากเลยครับผม
ผมว่าไงก็อยู่ หลักสิบนะครับแต่แบบว่าก็อยากให้กลับด้วยนะ2 กับ 5นี่มันมาโพคู่กัน
5225เนาะเผื่อบางทีอยากอาจจะอยู่หลักหน่วย
ใช่ครับมาคู่กันผมเลยว่าถ้าสองไม่หลักสิบก็หลักหน่วยผมเลยบอกว่าให้กลับ2ตัวเนี่ย
น้ำหนักทิ้งไปที่52เป็นหลักนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ
ใช่ครับ52เป็นหลักแน่นอน
ก็สำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของศรีสะเกษอยู่อย่างท่านให้0นะครับ0 0งวดที่ผ่านมานะครับเนาะสำหรับวิ่งล่างนะครับก็เข้าแต่ว่าถ้าจับคู่ล่างให้ถูกตัวนะครับแต่ไปออกบนนะครับเพราะว่าท่านจับคู่ให้05นะครับแต่05นี้ไปอยู่ที่บนนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่า เฉียดเฉียดนะครับหลายท่านท่านใดทั้งบนทั้งล่างก็น่าจะไม่โชคกันนะครับสำหรับศรีสะเกษ FC ถามหาเยอะนะครับสำหรับงวดวันที่16มีนาคมนะครับ2565นะครับก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับเด้อพี่น้องนะครับยังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้รัฐบาลลาวของศรีสะเกษก็สามารถโทรเข้าไปนะครับเบอร์โทรที่เราขึ้นโชว์ในกระดาษให้นะครับผมนะครับครับศรีสะเกษครับผมมีหยังสิฝากทิ้งท้ายถึงพี่น้อง FC บ่ครับที่เพิ่นรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ
ฝากบอก FC เด้อว่า ที่เซียนศรีสะเกษก็มีอยู่ช่องเดียวคือในทีมงานคนกับช่างครับนั่นแหละเข้าใจหลายคนแล้วคือว่า เลขวิ่งเนี่ยรับประกันการันตีเลยครับเขาบ่เคยพลาด
สำหรับวิ่งนี้เข้ามาเดินดีตลอดเลยเนาะครับเนาะ
คืออย่า ครับใช่อยาก FC งวดนี้ให้เล่นได้เลยครับรับรองว่าได้เงินใช้แน่นอนครับงวดนี้
สำหรับน้ำหนักทั้งบนทั้งล่างนี่ศรีสะเกษนี่ให้น้ำหนักไปทั้งใดหลายที่สุดครับสำหรับล่างและบนนะครับ
เต็มร้อยทั้งล่างทั้งบนเลยครับงวดนี้
นะครับท่านผู้ชมนะครับศรีสะเกษมั่นใจทั้งล่างทั้งบนนะครับเต็มร้อยเลยนะครับ
ครับ
100% เต็มนะครับ
เต็มร้อยเลยนะครับทั้งล่างทั้งบน
ท่านผู้ชมท่านใดที่เคยตามคนศรีสะเกษอยู่ก็ เผื่อใจมาถ้าให้ท่านให้บนนะครับก็เผื่อใจมาล่างด้วยแต่ถ้าท่านให้ล่างก็เผื่อใจขึ้นบนด้วยนะครับท่านใดที่จับสูตรของศรีสะเกษได้นะครับถ้าท่านวางแนวทางล่างมาปุ๊บเราก็อยากจะขึ้นบนมาด้วยนะครับท่านใดที่มีงบนะครับผมนะครับ นะครับต้องขอขอบคุณคนศรีสะเกษหลายๆนะครับศรีสะเกษหลายๆนะครับที่ได้มาแบ่งปันนะครับผม
ครับครับ
ครับรักษาสุขภาพเด้อ
ฝากบอก FC อีกแน่เด้อว่าขอบคุณหลายๆที่มีกำลังใจให้งวดที่ว่า05มีคนก็ถูกหลายเยอะก็มีกำลังใจโอนมาให้ใส่
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมนะครับ
งวดนี้ก็ให้ รับรองว่าเล่นได้เลยครับเขาอีกแน่นอน
ฟัง นะครับผมครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อศรีสะเกษ
ติดต่อครับ
ครับที่
ดูช่องได้ก็คือทีมงานคนกับช่างเลยครับเพราะว่าลงอยู่ช่องเดียวแค่นั้นเด้อ
ครับผมครับขอบคุณ
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณหลายๆ FC นะครับที่ได้สนับสนุนนะครับศรีสะเกษนะครับเทนไฮเซียนมีกำลังใจเด้อที่ไหนที่ได้ร่วมนะครับเติมคะแนนให้ศรีสะเกษนะครับผมสำหรับงวดนี้ท่านใดที่มีโชคกับศรีสะเกษอีกก็สามารถเติมคะแนนให้ท่านได้อีกนะครับเพราะว่าจะได้มีกำลังใจนะครับผมในการคำนวณสูตรนะครับผมนะครับอ่ะเบอร์โทรเด้อแล้วก็นี่นะครับผมพี่น้องเขาก็แคปได้นะครับแคปได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่จะสะดวกแคปนะครับผม แคปเด้อพี่น้องแคป ลมอาจสิแห้งจังหน่อยเด้อเสียงอาจสิเบาจังหน่อยก็จะว่ากันเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เฮานำในครับเด้อนะครับแล้วก็ทีมงานเราทุกๆช่องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ